สวัสดีครับ คลิปนี้พามาขึ้นภูซับเหล็ก จังหวัดลพบุรีนะครับ ห่างจากตัวเมืองไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ ปัก จี พี เอส มาที่วัดปราสาทนิมิตรนะครับ ส่วนเส้นทางโดยละเอียดเดี๋ยวผมจะแจ้งท้ายคลิปอีกทีนะครับ
เริ่มเดินจากที่จอดรถขึ้นมานะครับ มันก็จะเข้า ป่าไผ่ อันนี้แปดโมง เก้านาที ทางก็จะชันตั้งแต่ ช่วงแรกเลยนะครับ เริ่มต้นก็ชันเลย เนี่ยจากข้างล่างขึ้นมา เดินมาแป๊บเดียวนะครับ สิบนาที <laughs> เดินมาแวะถ่ายรูปมาก็ ให้ถึงยอดแล้ว เป็นทางแบบบันไดอย่างนี้นะครับ เป็น เป็นดินดินอยู่ เป็นบันไดดิน อ๋อ ขึ้นมาจะเห็น วิว อ่าง ซับเหล็กด้านบนนะครับ เห็นว่า สามารถกางเต็นท์ได้ด้วย โอ้ย คือขึ้นมาแป๊บเดียว ถึงด้านบนละ ด้านบนก็จะมีหิน โอ้นะครับวิวอ่าง อ่างซับเหล็ก อ่างเก็บน้ำ อ๋อ นู่นนู่นเขาโดยตรงโน้น เอว ก็มีทางเรียบให้แบบ สำหรับกางเต็นท์ตรงนู้นก็มีนะครับ มีร่องรอย การก่อกองไฟอยู่ โอเค ไม่ทันเหนื่อย ใครแบบคือต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงหลายๆรอบนะถ้าจะเอาเหนื่อย แต่วิวสวยดีนะครับ โอ้โห นี่ครับแต่วิ่งก็วิ่งได้ ปึ๊บนะก็ถึงตีนเขาแล้ว วิ่งไปพักถ่ายรูปไปก็สิบนาทีนะครับ ถึงละตีนเขา แต่ห้องน้ำนี่คือมาเข้าตรงนี้ก็ได้ อันอันนี้ทำไว้ให้
อ่าทำไว้
<laughs> ใช่ไหมฮะ
จริงเหรอ
<laughs> นี่นี่นี่
อันนี้คือจะทำให้เหรอคะทำให้คนมาเนี่ยเหรอคะอ๋อมาดิ
ใช่ ถ้ามีงบ
มันเคยมีหมอกไหมคะข้างบน
มีมีมีครับ
มี
ใช่
อ๋อ
มันจะมีช่วง ปลายฝนต้นหนาวใช่
ฝนฝนใช่ไหม
อืม
จะมี
จะสวยนะหนูว่าจะเหมือนไอเนี่ยเลยนะเสม็ดนางชีอ่ะ
อืม
เออเออเออวิววิวมันสวย
เออคล้ายๆแบบ
ก็ มีพวก ช่างภาพอะไรอ่ะเขาจะมาถ่ายกันตอน ตอนเย็นๆอ่ะ ประมาณ หกโมงเย็นเนี่ยนี้
พระพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตก ฝั่งขนู้นพอดีปึ๊บ
อ่า ก็มีช่างภาพมาถ่ายกันเยอะ
อ่าสำหรับคนไม่เคยมานะครับ สังเกตที่เสาสัญญาณโทรศัพท์ขาวแดงใหญ่ๆนะครับ หน้าวัดปราสาทนิมิตนะ ตามที่เราปัก จี พี เอส มานะครับ พอถึงหน้าวัดปุ๊บเลี้ยวผ่านประตูวัดเลยขวามือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวตาบอดป้านิดนะครับ ขากลับ มาแวะกินได้นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายผ่านหน้าวัดมานะครับ วิ่งตามถนนมาเลย ตรงข้างหน้าจะมีทางแยกซ้ายขวาเราตามซ้ายนะครับ ตามซ้ายเลี้ยวซ้ายมา ผมจะแจ้งละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้า เลยซอยทางเข้าก็จะทะลุไปไหนต่อไหนเลย เพราะว่าผมลงไปแล้วรอบนึง ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับปื๊บประมาณสัก ไม่น่าจะเกินสองร้อยเมตรนะ จากจากไอ้แยกเมื่อกี้นะครับ ทางเข้ามันจะเล็กนิดนึงนะครับ ตรงเข้าไปเลย ห้องน้ำก็เข้าด้านล่าง ขอพี่เขาเข้าก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าด้านบนไม่มีน้ำนะครับ ด้านบนก็หรือใครใจดีนะครับ ก็หิ้วน้ำจากด้านล่างขึ้นไปด้วย นี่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 เลี้ยวซ้ายตรงซอยนี้นะครับ เนี่ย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 ที่มี รั้วมีเนี่ยโรงงานคล้ายๆโรงงานทางขวามือนะครับ เลาะเข้าไปในซอยเล็กๆนี้เลยนะครับ มันจะมีป้ายให้สังเกตอยู่ ป้ายเล็กๆ ป้ายหนึ่งนะครับ แต่ถ้าดูคลิปนี้ก็ตามคลิปนี้ไปเลยนะครับ เนี่ยจะเป็นซอยวันเวย์ตรงเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปอีกหน่อยนึงก็จอดรถที่ตีนเขานะครับ ไม่มีน้ำไม่มีอาหารขายนะครับ ตอนนี้พอดีจุดนี้มันเพิ่งเปิดใหม่นะ ให้เราเตรียมน้ำเตรียมอาหารเข้ามาเองนะครับ หรือจะซื้อตามร้านค้าหน้าปากทางของชาวบ้านก็ได้นะครับ ทางขึ้นขึ้นไม่ยากนะครับ เดินเดินไม่ไกลเดินไม่เหนื่อย แต่ขึ้นไปแล้ววิวสวยนะครับ คือในวิวผมไม่ อธิบายเยอะนะครับ อยากให้มาดูด้วยตัวเองนะครับ แต่เส้นทางผมก็จะ บอกละเอียดเลยนะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากก็ปัก จี พี เอส มาวัดปราสาทนิมิตนะครับ แล้วก็ขับรถผ่านหน้าวัดเข้ามาเนี่ยครับ แล้วก็หาที่จอดรถได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยป้ายอยู่ขวามือนะครับ ทางขึ้น โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เส้นทางที่เราจะขึ้นไปด้านบนเนี่ยครับ ลงมาก็ ขับรถกลับได้เลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ ก็ลองดูนะครับสำหรับผู้ที่สนใจห่างจากตัวเมืองลพบุรีประมาณสักไม่เกิน ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วใกล้ๆเอง
สวัสดีค่ะ
ป้าเอาเส้นเล็กหนึ่งชามครับผม
ถ้านึกหนาว
อ่าหนาววันนี้หนาวครับ
หนาว
เนี่ยไม่ดู
<laughs> นั่งอิงอันนี้ไว้
อ๋อนั่งยิงหม้อ
ค่ะ
แล้วก็แวะมากิน ก๋วยเตี๋ยว หน้าวัดปราสาทนิมิตรนะครับ ก๋วยเตี๋ยวป้านึกตาบอด นี่ ชิวนะครับ
คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ